ค่ะเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะคะ ก็ จริงๆแล้วเนี่ย การปฏิบัติต่อผู้ชุมนุมเนี่ยต้องเป็นการปฏิบัติตามหลักกฎหมายอย่างสากลนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ย การใช้ความรุนแรง ที่เกิดขึ้นกับผู้สื่อข่าวเกิดขึ้นกับผู้ชุมนุมเนี่ยนะคะ จะต้องถือว่าไม่ควรที่จะเกิด และทราบว่าเกิดหลังจากที่มีการ เลิกชุมนุมแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อเขายุติการชุมนุมควรจะส่งเสริมให้เขากลับบ้านด้วยความปลอดภัย ไม่ควรจะมีใครที่จะต้องถูกทำร้ายนะคะไม่ว่าจะเป็น ผู้ชุมนุม ผู้สื่อข่าวหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ควรจะเป็นไปอย่างสันติ และถ้าใครมีความกระทำผิดนะคะตามกฎหมายก็ยึดหลักกฎหมายสากล ก็ดำเนินคดีนะคะไปแต่ไม่ใช่ไปซ้อมไม่ใช่ไปทารุณในขณะที่ เขากำลังจะกลับบ้านนะคะ ก็ได้ทราบว่าทั้งผู้สื่อข่าวทั้งผู้ชุมนุมแล้วก็แม้แต่ตำรวจก็ได้รับบาดเจ็บ ไม่ปรารถนาในฐานะที่เป็นแม่คนหนึ่งเนี่ยค่ะ เราไม่ปรารถนาเลย ที่จะเห็นภาพความรุนแรงใดๆที่จะเกิดขึ้น สิ่งที่รัฐควรจะทำนะคะไม่ได้แปลว่าจะไม่ให้รัฐดำเนินการตามกฎหมาย ถ้ามีความผิด ก็ดำเนินการตามกฎหมายแบบหลักสากล ก็คือจับเมื่อจับไม่ใช่ซ้อม การจับกุมไม่ใช่ซ้อมนะคะ แล้วก็ต้องจับกุมในข้อหาที่เขาผิดจริงนะคะอันที่สองเนี่ย ดิฉันได้เรียกร้องมานานแล้ว ว่ามันควรที่จะมีเวที ที่จะพูดจากัน มีพื้นที่ ที่จะพูดจา อย่างปลอดภัยด้วยกัน เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหานี้ และคนที่จะเป็นเจ้าภาพนั้นแน่นอนมันควรจะเป็นรัฐบาล ในการที่จะรับฟัง สิ่งที่มีคนเห็นต่าง แล้วก็ มี พื้นที่ที่ได้แลกเปลี่ยน ได้พูดคุยกันระหว่าง รัฐและผู้ชุมนุมอย่างปลอดภัย นะคะโดยอาศัยอาจจะมีอาจารย์มหาวิทยาลัย เข้ามาเป็นส่วนตัวกลางในการช่วยได้นะคะแล้วก็ หาทางออกหาวิธีร่วมกัน อย่าไปเติมไฟลงไป ในความ ขุ่นข้องหมองใจมากขึ้นนะคะ อย่างเหตุการณ์เมื่อวานหรือเหตุการณ์การไป ล้มการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนมันเป็นการเติมไฟลงไป ถ้าพูดคุยกันมันจะหาทางออกให้กับประเทศได้อย่างสันติดีกว่า และในฐานะของคนที่เป็นแม่เนี่ย ยิ่งไม่อยากจะเห็นภาพของความสูญเสียแม้แต่ชีวิตเดียวไม่อยากเห็นภาพของการสูญเสียหรือความรุนแรงเลยนะคะในฐานะทั้งแม่และคนผ่านเหตุการณ์พฤษภาทมิฬมาเนี่ย ขอร้องเถอะค่ะนะคะ ไม่ได้แปลว่าจะไม่ให้รัฐบังคับใช้กฎหมาย แต่เราต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างสากล ถ้า มีผู้กระทำผิด ก็ต้องจับแต่ไม่ใช่ซ้อมนะคะแล้วก็ไม่ข้อหาต่างๆก็ต้องเป็นไป ด้วยความเป็นธรรมแล้วก็ตามหลักสากลนะคะ
คุณหญิงมองว่า